สถานที่เฮี้ยนที่ผมเคยเจอคลิปที่1นะครับ ต้องยกให้ที่วัดสุวรรณารามที่กรุงเทพนี่แหละครับวันนั้นไปถ่ายรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ไปถ่ายเกี่ยวกับประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็ที่วัดแห่งนี้เนี่ยเคยมีประวัติมาช้านาน แล้วก็เป็นวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องราวของผีดุด้วย ในระหว่างที่ถ่ายทำรายการกันอยู่นะครับก็จะมีน้องๆทีมงานที่อยู่บริเวณหลังกล้องนะสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมเห็นน้องคนหนึ่งนั่งอยู่นั่นคือน้องอูนะครับนั่งอยู่ข้างๆกล้อง แล้วก็เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำๆยืนลักษณะคือก้มตัวลงมาเอี้ยวตัวลงมา แล้วก็มองหน้าน้องอูซึ่งหน้าเขากับหน้าน้องอูเนี่ยเกือบติดกันเลยพอเราเห็นเราก็ตกใจนะครับ แล้วเราก็ถามอาจารย์ที่มาด้วยนั่นคืออาจารย์เข้มนั่นเองนะบอกว่าอาจารย์ผมเห็นแบบนี้อาจารย์บอกใช่ที่นี่เคยมีเรื่องราว หรือว่าประวัติของผู้หญิงที่ใส่ชุดดำคนหนึ่งมันก็ตรงกับที่ผมเห็น แต่ว่าภาพในความทรงจำก็คือเป็นผู้หญิงแก่ๆนะใส่ชุดดำหมดเลย ยืนก้มตัวมาแล้วก็ชะโงกมองหน้าน้องอูแบบนี้ครับ นี่คือที่แรกที่ผมไปแล้วก็ยังอยู่ในความทรงจำคุณผู้ชมเคยเจอเรื่องราวแบบนี้ที่วัดแห่งไหนพิมพ์เม้นเข้ามาใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับถ้าอยากสนับสนุนพวกเรานะครับวันนี้ผมมีกาแฟดีๆ แล้วก็มีส่วนผสมของพรีไบโอติกมาบอกคุณผู้ชมด้วย กาแฟดีอร่อยดีชีวิตดี 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ Shopee ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า add มาที่ LINE แอดก็ได้ครับ พิมพ์แอดนำหน้า แล้วก็ตัว D แล้วก็ EE 24 หรือว่า @D24 นั่นเองครับ